เอานะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โชว์ของเลยอ่ะวันนี้เราจะมากินตลับเกมกันครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นพูดจริงๆ Nintendo Switch
กูเอามาอวดไม่มีอะไร
อ่าคนเลว
อยากได้ไม่ใช่เหรอเรา
อยากได้ไม่มีตังค์
เฮ้ยเดี๋ยวอาร์มก็ออกแล้ว
อ๋อ
ต่อยกันไหมตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
แล้วเราเข้า Have a BITE กันก่อนน้อง Nintendo Switch เกมเขาเรียกคอนโซลใช่ป่ะ
มันเป็นคอนโซล handheld ได้ทั้งคู่
อ่าคอนโซล handheld เนาะเป็น portable เกมได้ด้วยอ่า
คือมันจะเป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วถ้าเกิดเราเอาไปใส่ dock ตัวที่มันเสียบต่อปุ๊บมันก็จะขึ้นจอทีวีปึ้มอ่า
อ่า ก็เป็นได้สองทาง
ใช่
ออกจากบ้านแล้วหยิบมาเล่นอยู่บ้านก็เสียบเข้า
ใช่
dock ต่อทีวี
อ่าใช่แบบอารมณ์ว่าแบบเดินเดินไปเจอคนแปลกหน้าก็เฮ้ยเล่นเกม
ไม่มีอ่ะเฮียนะโฆษณา
แล้วก็แบบ
Nintendo
ปั๊บปล่อยเอ้ยอ่าพี่
เย
เล่นเกมกั้นอ่ามีมีคนละจอยเป็นจอยเล็กแล้วจอยข้างหนึ่งกูก็หายไปเลย
ได้กันได้ อ่า ไอ้เหี้ยครับเดี๋ยววิ่ง
เออเจอเด็กวิ่งราวจอยคอนอ่ะทีนี้มันมีข่าวลือข่าวหนึ่งออกมาบอกว่าตลับของ
ครับ
Nintendo ตัวนี้รสชาติเหี้ยมากเราก็เลยไปหาข้อมูลคือความจริงข้อมูลนี้รู้มานานมากแล้วแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อก็เลยยังไม่ได้ลองข่าวลือมันบอกออกมาว่าตลับ Nintendo Switch
อืม
เขาได้เคลือบสารตัวหนึ่งเอาไว้
อืม
ชื่ออะไรวะ
เดนาโทเนียมเบนโซเอต
เจเจ
ท่องมา
เออนั่นแหละมันคือสารที่ให้ความขมและเป็นสารที่ขมที่สุดเขาติดไว้ทำไมเพื่อเด็กตัวเล็กๆหยิบหยิบโยนเข้าปากปั๊บขมบ้วนทิ้งไม่กลืน
อ๋อ อ่าอ่า อ่าก็คือแบบมีมีเหตุการณ์อย่างแบบว่าตลับมันเล็กใช่ไหมอย่างแบบของ
ปกป้องเด็กป้องกันเด็กใช่
Nintendo ทรี ดี เอสดี
นี่อ่ะ
เอส อะไรพวกนั้น
คือแม่งอันเล็กมากนะเว้ย
นี่คือตลับอ่า
นี่กูให้ดูใกล้ๆเนี่ยมึงดูดิตลับแม่งอันแค่นี้นะเว้ยคือแบบใหญ่พอๆกับแบบเนี่ยหัวแม่โป้งเนี่ย
อืม
คือแม่งอันนิดเดียวจริงๆ
เหมาะที่จะอม
พอมันอันเล็กขนาดเนี้ยเขาก็เลยต้องทำการป้องกัน
อ่าฮะอมแล้วจะได้บ้วน
ใช่ก็เด็กก็คายทิ้งไม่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 อันตรายแต่ทีเนี้ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
<coughs> ตอนแรกกูเข้าใจว่าหนึ่งป้องกันเด็ก
อ่าฮะ
สองป้องกันสัตว์เลี้ยง
อ่า
แล้วกูก็ไปเจอภาพหนึ่งขึ้นมาปั้ม แม่งเป็นภาพตลับเหี้ยเนี่ยเละด้วยปากหมาตัวใดตัวหนึ่งในบ้าน
<laughs> หมามันไม่ขมกับเราด้วยไอ้เฮีย
มันก็อาจจะรู้สึกขมแต่ก็เออแล้วไงอ่ะกูเออหมันเคี้ยวอ่ะกูอยากกัด
เออสนุกดีอย่างเงี้ยเหรอ สิ่งมีชีวิตที่ทุ่มเทกับการคันฟันมากกว่าความขม
เออมันก็ไม่สนใจมันก็แดกย้ำเหมือนเดิมฉะนั้นมันเอาไว้กันเด็กได้อย่างเดียวนะกับหมาบางตัวหมาบางตัวมันอาจจะกินแล้วคายก็ได้ถ้าเกิดเป็นหมาผู้ดีหน่อยเออ
หมาผู้ดีอย่างงี้ หมาที่แบบใกล้เคียงความเป็นมนุษย์มากขึ้น
ถ้าแบบเป็นหมาเหมือนนิสัยเหมือนกูอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรก็แดกหมดอะ
เหี้ย
ตอนแรกกูเข้าใจว่าเขาป้ายยาไว้ตรงแผงวงจร
อืม
แต่ไม่ใช่เพื่อน
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันบอกว่าป้ายไว้ตรงลาเบล
อ๋อกูก็นึกว่าแผงวงจรเหมือนกัน
เข้าใจใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
เออเออมันดูมันน่าจะเป็นส่วนที่ขมที่สุดอะ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันควรจะเป็นส่วนที่มึงป้ายไว้เพื่อแบบให้มันขมอะเพื่อให้ตรงนั้นมันไปโดนไม่ได้อะปรากฏไม่ใช่จ้ะแม่งป้ายลาเบลทั้งอันเลยมีวันหนึ่งคือหลังจากรู้เรื่องนี้แล้วนะแต่ว่าไม่รู้เรื่องคือเปลี่ยนเกมคือเรามีสองเกมมีเซลดากับ
อืม อืม
Mario Kart ทีเนี้ยพอเปลี่ยนเกมเล่นปั๊บก็ไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเหมือนไปโดนปากขม
อืม
แล้วขมแบบไม่รู้ตัวขมแบบ
ขมอะไร
ไปโดนอะไรมาวะ แดกยามาบอกไม่ใช่ไม่ได้กิน
อุ้ยแสดงว่าแม่งแรงโอ้โห
แล้วติดปากไปเลยเว้ยผมมีให้เลือกอันนี้ Mario Kart กับอีกเกมหนึ่งคือ
อ่ะ
Zelda เกมนี้ผมเล่นจบไปแล้วอ่ะนี่มีสองเกม
อ่ะกูว่า
Zelda และ Mario Kart เราจะมาเลือกว่ากินตลับไหนมึงให้กูเลือกใช่ไหม
เออ
กิน Zelda กูจะอยากรู้รสชาติแห่งไฮรูเป็นยังไง
อืมโอ้โหเหี้ยกูต้องแบบชิมหนวด mario
เอาลิ้นแป้ดตรงเนี้ย label อะ
แต่นิดนึงแล้วกันแต่นิดนึงแล้วกัน
แป้ดเลย
ได้เลยเหรอ
แป้ดเลยจับอย่างนี้จับอย่างนี้
เกรงใจอ่ะ จับอย่างนี้
จับอย่างนี้
อ่ะอย่างนี้
<coughs> แล้วลิ้นปืด
โอ้โห
ไม่มีน้ำ
ปูนิน
เออว่ะ
ใครที่ไปซื้อแผ่นต่อก็ดูดีๆ <laughs> มันมัน มาจากรายการนี้หรือเปล่า
แล้วมาแล้วจะบอกว่าชิมแล้ว
เออเดี๋ยวเราจะลงไว้ว่าเราชิมไปแล้วนะ เอานะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะอันนี้คือว่า
พูดดิพูด พูดสิ
อ๋อโอ้ยังขมอยู่เลยอะขมที่แบบเพดานปากเนี่ยกูถามธดาคิดถึงอะไร
เหมือน เหมือนกูย้อนกลับไปสมัยปหนึ่งที่กูโดนอาจารย์วีรพันธ์ให้อมบอระเพ็ด
กูย้อนกลับไปตอนปหนึ่งเหมือนกันกูต่อแถวหยอดยาโปลิโอไอสัตว์อันนี้เลย เหี้ย ตรงเลเบลจริงๆว่ะ
อีกทีไหม เอาเร็วนี่ไม่ได้เจอกันนาน
เอามามา
เราคิดถึง
มา
เอาลิ้นแป้นเลยนะ
อันหนึ่ง อันหนึ่งสองสาม อ้า เอ๊ะ
โอเคมันขมจริงอ๋อหอ
เป็นขมแบบเพียวๆเนี่ยนะคือแบบมันไม่ได้มีกลิ่นน้ำมันหรือไม่มีอะไรอะ
มันไม่มีรสอื่น ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ก็ เฟซบุ๊กคนขายชื่อธาดาครับ
ไม่ Mario Kart บอกว่าอ่าแฟนธดาไม่ให้ขาย ก็ต่อไปนี้ถ้าแฟนธดากับธดาเล่น Mario Kart ให้รู้ว่ากูเลียแล้ว เอาใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยยังไงคุณ
รสชาติของไฮรู
มันติดทนอ่ะมัน
ไม่มันทนจริงเพราะว่าเนี่ยยังกล้องอยู่ในเพดานปากเลยความ
มัน มันยังกล้องอยู่ในทางทาง <laughs> เป็นยังไงวะคือมัน ความรู้สึกกูเหมือนมึงกินกินยาพาราแล้วมึงแดกน้ำไม่ทันอ่ะ
อ่าใช่ใช่มันคือแบบเออเออ
มันขมอารมณ์นั้นอ่ะ
คือมันไม่ได้ขมแบบว่าบร
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นเนาะ
คือตอนแรกอ่ะไปดูคลิปของฝรั่งเนี่ยกิน
อืม
มันมันขมแบบน่าทุเรศมากอ่ะแต่ละคนอ่ะ
เออกีน่าพวกเราอาจจะทุเรศก็ได้แต่เราไม่เห็น
เออก็เป็นไปได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคาดหวังว่ามันจะขมกว่านี้เอางี้ดีกว่า
อ๋อถ้าความขมมันมีระดับของมันเนี่ยหรอหมายถึงแบบขมจังเลยขมจริงอะไรอย่างเงี้ย
มึงลองแดกพาราเม็ดหนึ่งกับห้าเม็ดอ่ะ
โอเคเข้าใจละ
<laughs> ต่างไหม
วิซ่าละเออไอ้เหี้ย
รู้สึกไหมเออ อ่ะท่านั้นใครจะเล่น Nintendo Switch ก็มีอีกวิธีที่จะเล่นได้
ชิม
ชิมแล้วก็เอาไปให้คนอื่นชิมอะไรอย่างงี้
สนุกเวอร์
one two switch
เลียทางอ้อมไปเลยนะ
switch
มันทูสวิตปุ๊บเป็นแล้วแล้วกันเลียโอ้โห
เออใช่ เข้าเรื่องมีสาระกันบ้างสารตัวนี้มีชื่อว่า
เดนาโทเนียมเบนโซเอต
อ่ามันเป็นสารที่ให้ความขมสูงสุดสำหรับสารเคมี
มัน ยังขมอยู่นะตอนนี้ยังขม
และไม่มีพิษไม่มีภัยเลียได้กินได้ไม่มีปัญหา
นี่กูไม่รู้เลยเนี่ยเฮียถ้าเกิดแม่งมีสารตะกั่วอยู่กูก็ตายไปแล้วอะ
นอกนอกจาก ไม่มีไม่มีนอกจากขมอย่างเดียวนอกนั้นไม่มี
โอเค
ก็เอาเป็นว่าเขาก็เราก็เชื่อว่าเขาคิดมาดีแล้วแหละซึ่งซึ่งว่าถือว่าเป็นการทำที่ดีนะเพราะว่า มันก็คงมีตลับที่ชิบหายวายวอดจากเรื่องแบบนี้ไปเยอะแล้วพอมีตัวนี้มามันก็อาจจะช่วยป้องกันได้อย่าง พี เอส Vita แม่งตลับเล็กกว่านี้อีกยังไม่มีอะไรป้องกันเลยสำหรับเกมเมอร์อย่างเราก็
รู้ไว้เป็น รู้ว่าเป็นความขมคอนะฮะ แต่อันนี้ไม่ขมคอนะหมายถึงว่าแบบมันก็ติดอยู่ตรงลิ้นนี่แหละถ้าขมคอมันก็เอาไปทาแดงคอมันเข้าไป
ถึงคอกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันหลงทางว่า
ไม่เขาอาจจะไม่ทาที่ตลับกันนะแล้วพวกจอยคงจอยคอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี
เหี้ย
เออไม่แน่นะ
มีเหรอ
เอาจริงเหรอ
ไม่หรอกกูว่าไม่แล้ว ไอ้เหี้ยจิบใจขมไหมล่ะมึงอ่ะ ขมไหมอ่ะ
ไม่แต่เค็มน่าจะเค็มมือกูเนี่ยแหละ
ไอ้สัตว์โอ้
ไม่มีทางหรอกเพราะมันสัมผัสกับมือตลอดเวลาไง
โอ้กูว่าตัดตอนนี้จบเถอะ
โดนโดนตวงหลอกโดนจานตวงหลอก
ไอ้
ได้ชิมทั้งเครื่องเลย
เหี้ย ชิมทั้งเครื่องเลยเลียจอเลยแม่ไอ้เหี้ย
ไม่มันผ่านมืออยู่แล้วมันไม่มีทาง
ไม่มันเอาเป็นว่ามันไม่ขมคือ
อย่าบ้าจี้นะครับอย่าบ้าจี้ทำตาม
อ่ะนี่ก็เป็นความรู้คร่าวๆของ Nintendo Switch ใครใครเล่นมอนฮัน ผมเน้นไว้
หาเพื่อนเล่นเลยสัตว์ ลองชิมดูนะครับลองชิมดูนะอาจจะชอบก็ได้นะฮะก็ไม่รู้ไงเผื่อคนโรคจิตเหี้ยบ้าแบบเอ้ยขมดีกูชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเหมือนมึงแล้วโลกเนี้ย
กูไม่ชอบแม่โอ้บ๊ายบาย
มันก็โดนเพดานอยู่ดี มันก็จะรู้สึกโดน
เพดานเพดานปากมันต้องมันต้องเจอกับลิ้น
แล้วเด็กมันน้ำลายเยอะอยู่แล้ว